ค่ะ Brownie เราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ด้านหน้าเป็นฟิล์มนะคะ แต่ว่ายังหั่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เมนูง่ายๆวันนี้มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำ Brownie สูตรธรรมดานะคะ เป็นของคุณสามีค่ะ ส่วนผสมมีแค่ 4 อย่างเองนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Brownie mix นะคะ 1 ถุง เนยนะคะ เศษ1/3ถ้วย เนยนี้เราจะเข้าไปละลายในไมโครเวฟนะคะ นมค่ะ นมเศษ1/4ถ้วย ไข่ 1 ฟองค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะนำเนยมาตัดเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไมโครเวฟให้ละลายง่ายๆค่ะ เราจะทดลองละลายที่ 20 วินาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เนยละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นเนยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เราจะเอาเข้าไมโครเวฟประมาณ 20 วินาทีก่อนเพื่อทดลองว่าเนยละลายหรือเปล่านะคะ ค่ะ เราใช้เวลา 20 วินะคะ แค่นี้เราว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ 20 วิ นะคะ เดี๋ยวเราขอคนไปเรื่อยๆให้เนยละลายหมดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนยเราก็ละลายดีแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปผสมใน Brownie ค่ะ เราลืมไปค่ะ <laughs> เราว่าจะใส่ มะม่วงหิมพานต์กับช็อกโกแลตเข้าไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราหั่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนค่ะ ค่ะ เราจะเพิ่มช็อกโกแลต นะคะ เข้าไปใน Brownie ด้วยค่ะ ช็อกโกแลตก็นำมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ เราขอหักให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อยหั่นอีกทีค่ะ ค่ะ นำช็อกโกแลตมานะคะ มาหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเราขอหั่น ให้ไปเรื่อยๆจนสุดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาหั่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอหั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนเม็ดมะม่วงละเอียดก่อนค่ะ ค่ะ มาลงมือทำกันเลย ตอนนี้เราเตรียมเตาอบนะคะ ไฟที่ 325 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ จะใช้เวลาประมาณเนี่ยค่ะ 43 ถึง 48 นาทีนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นำ Brownie mix นะคะ 1 ถุงนะคะ ใส่ลงในภาชนะค่ะ ค่ะ ก็เกลี่ยให้เป็นรูนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ใส่ ข้างในนี้เขามีผสมช็อกโกแลตชิพมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ตามด้วยเนี่ยค่ะ เนยละลายนะคะ เศษ1/3ถ้วยค่ะ นมนะคะ เศษ1/4ถ้วยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ 1 ฟอง ไข่ไก่เราจะตีเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายในการผสมนะคะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราขอผสมให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราขอผสมไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็เติมเนี่ยค่ะ ช็อกโกแลตที่หั่นลงไปนะคะ ตามด้วยเนี่ยค่ะ มะม่วงหิมพานต์ที่สับไว้นะคะ เติมลงไปค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เราต้องการผสมเข้าไปเองนะคะ จริงๆแล้วช็อกโกแลตกับถั่วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะค่ะ หลังจากนั้นก็คนอีกทีให้เข้ากัน ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะข้นๆหน่อยหนึ่งเนื่องจากเราผสมช็อกโกแลตกับถั่วลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอคนให้เข้ากันดี แล้วก็นำไปใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะค่ะ เราเตรียมพิมพ์ขนาด 8 คูณ 8 นี้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ใส่ลงไป แต่มันหนักค่ะ เราคงต้องใช้ตักเอาค่ะ มันหนัก ค่ะ ตอนนี้เราก็เท Brownie นะคะ ใส่ถาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นก็ ขอโทษค่ะ เคาะเคาะเคาะสักหน่อยแล้วก็นำเข้าเตาอบเราจะเริ่มที่ 43 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้แอบถ่ายตอนที่อยู่ในเตาอบค่ะ 43 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราขอเช็คดูก่อนว่าขนมสุกหรือยังนะคะ โดยใช้ไม้จิ้มลงไป ถ้ามีเศษค่ะ เนี่ยค่ะ ติดขึ้นมาเราว่ายังไม่ค่อยสุกดี เราจะขอเอาเข้าไปอีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แล้วค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ มาลองเช็คอีกทีนะคะว่าสุกหรือยัง ค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ติดนิดหน่อยแต่เราว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาตัดกันค่ะ ค่ะ Brownie เราหั่นแล้วนะคะ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราขอจัดจานใส่นะคะ ค่ะ Brownie เราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ด้านหน้าเป็นฟิล์มนะคะ แต่ว่ายังหั่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ Today I'm going to make mini pizza. I use two slices of bread and start with tomato paste. Then topping with tomato. Red pepper. And then sausage.
Mozzarella cheese on top. Parsley. And I use air fryer to make it. Put in air fryer. I use 400 Fahrenheit about 3 minutes. Let's go do it. My pizza done. Mini pizza with sausage already done. A little bit salt. Olive, oregano. ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ